สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับสุดจริงไรอัลกาจบัณฑิตเยือนเมืองกาญจน์ เอฟ ซี ต้อนรับอย่างเหนียวแน่นต้องบอกว่าศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดอย่างไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะครับแชมป์สองร้อยสมัยไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคที่จะเดินทางไปคอนเสิร์ตที่ไหนก็มีแม่ๆแฟนคลับต้อนรับกันอย่างอบอุ่นและเนืองแน่นนะครับโดยล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับไรอัลกาจบัณฑิตได้เดินทางไปโชว์คอนเสิร์ตที่ ที เอ็ม เค Supermarket กาญจนบุรีก็มีแม่ๆแฟนคลับไปต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะครับโดยไรอัลกาจบัณฑิตได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่า ที เอ็ม เค Supermarket กาญจนบุรีน่ารักมากครับขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะครับพบกันใหม่ครับเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิตหลังจากที่ไรอัลกาจบัณฑิตได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามครับไม่ว่าจะเป็นขอบคุณนะครับที่มอบความสุขให้ทุกๆเวทีรักมากนะครับคนเก่งถึงบ้านปลอดภัยครับอีกข้อความบอกว่าคนหลังเขาได้ชมจากไลฟ์ครับหนูคือที่สุดครับเยี่ยมๆจริงๆครับรวมถึงข้อความที่บอกว่าวันนี้ลูกคุณชายสุดหล่อเก่งครบเครื่องพักผ่อนเยอะๆเดินทางปลอดภัยนะครับอีกข้อความบอกว่าหนูเก่งมากๆน่ารักที่สุดครับเดินทางปลอดภัยนะครับรวมไปถึงข้อความที่บอกว่าลูกเก่งมากๆครับมารยาทงดงามมากครับเดินทางถึงบ้านทุกๆเส้นทางอย่างปลอดภัยนะครับและข้อความที่บอกว่าปังมากครับแม่ๆและ เอฟ ซี มาให้กำลังใจกันเต็มทุกเวทีหนูเก่งมากครับน่ารักสุดๆเดินทางกลับปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับลูกรักครับอีกข้อความบอกว่าวันนี้แต่งชุดสูทขึ้นเวทีดูดีหุ่นนายแบบเรียบหรูมากจัดเพลงชุดวันนี้เพราะทุกเพลงน้องเก่งจริงๆคืนนี้ฝันดีนะครับเป็นต้นครับรวมไปถึงข้อความอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับทั้งข้อความและสติกเกอร์จำนวนมากและการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สนั่นโซเชียลเลยครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ